เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของ ดินฟ้าอากาศซึ่งผมคงไม่ได้เอารายละเอียดมานำเสนอแต่อยากจะนำเรียนนะครับว่าในช่วงนี้ ในช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยเราก็ยังคงได้รับอิทธิพลของมวลอากาศเย็นบางส่วน ถามว่าอุณหภูมิขนาดนี้มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชไหมก็ตอบได้ว่าไม่มีนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าดินฟ้าอากาศที่มันจะมีผลเนี่ยจะต้องมีผลกระทบ ยาวนานอาจจะ2วัน3วัน และก็ในตลอดทั้งวัน แต่นี่ อุณหภูมิในช่วงเช้าก็20กว่าองศาเศษๆซึ่งก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกลางวันก็ยังอยู่ในระดับ30กว่าอาจจะมีกระแสลมแรงบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า เราอยู่ในเขตมรสุม ทีนี้ประเด็นนั้น สิ่งที่กำลังอยากจะนำเรียนต่อก็คือ ภาวะของ สภาพอากาศ มีผลต่อการช่วยส่งเสริมการออกดอกของไม้ผลที่ยังไม่ออกดอกหรือไม่ก็ต้องมีครับ อากาศเย็นกระแสลมแรงสภาวะความเครียด อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พืชมีความรู้สึกแล้วก็จะมีคำสั่งให้เกิดการขยายพันธุ์อันนี้มันเป็นระบบโดย ตามส่วนของพืชเอง ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่า จากกรณีเหตุผลสำคัญที่ดอกทุเรียนในชุดใหญ่ที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะออกหรือควรจะออก ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนมกราคมผล สรุปแล้วว่าออกในปริมาณที่น้อยมาก มีรายงานเข้ามาจากเพื่อนๆชาวสวนหลายท่านก็บอกมันออกน้อยออกบางกิ่งอาจจะมีแค่เป็นบางต้น นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่า กรณีดอกที่ออกมาในชุดกลางเดือนมกราคมก็หยุดชะงักไปอีก และณเวลานี้ ก็คงจะ มีการออกดอกในส่วนของการเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นซึ่งเราก็จะต้องติดตามและประเมินสถานการณ์กันต่อไป สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็จะมาจากประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรที่ได้สอบถามผ่านทางช่องทาง YouTube และ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี นั่นก็คือเรื่องของการประเมินสถานการณ์ทุเรียน คือการประเมินสถานการณ์ทุเรียนนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาว่ามันจะเป็นสองภาคคือภาคการผลิตและการตลาด แต่ว่าในส่วนของปีการผลิตนี้ สิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนให้เห็นภาพก่อนนะครับว่าเป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมดินฟ้าอากาศและในส่วนของสถิติ หมายความว่าณเวลานี้ ทุเรียนนั้นมีการออกดอก และการออกดอกของทุเรียนก็อยู่ในปริมาณที่ต่ำ หมายความว่าอยู่ในระดับประมาณ 50% ถึง 60% ของพื้นที่โดยประมาณ แต่ว่าเนื่องจากในส่วนของความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศจากอิทธิพลของเอลนิโญคือความร้อนความแห้งแล้ง จึงเป็นเหตุปัจจัยส่วนหนึ่ง กับในส่วนของ สภาพของใบ ที่ไม่พร้อมต่อการออกดอกอีกส่วนหนึ่ง จึงทำให้สถานการณ์ของการออกดอกของทุเรียนนั้นช้ากว่ากำหนดโดยค่าเฉลี่ยเดิม เกือบ1เดือนคือในหลายปีที่ผ่านมา เราจะเห็นนะครับว่าภาพของทุเรียนนั้นเขาออกดอกเร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่ละปีเนี่ยอาจจะเป็น10วัน20วันไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ และณเวลานี้คือปีการผลิต 2566/67 เนี่ย ทุกอย่างเลื่อนออกไป จากเดิมเป็นเวลา1เดือนหมายความว่าถ้าเราจะดูจากสถิติในอดีต ผลไม้ในภาคตะวันออกเรานั้นเขาจะมีปริมาณที่มากคือเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนใครที่มีผลผลิตเดือนเมษายนจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะได้ราคา เพราะว่ามีปริมาณเข้าสู่ตลาดน้อยมาก ปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับเหมือนย้อนสถิติกลับไปเมื่อ10ปีที่ผ่านมา หมายความว่าณเวลานี้ ผลผลิตทุเรียน จะเป็นส่วนที่ บอกได้เลยครับว่าเดือนเมษายน ซึ่งเดือนเมษายนนั้นโดยปกติบางปีอาจจะมีผลผลิตเข้าสู่ตลาดมากเก็บเกี่ยวมากราคาก็อ่อนตัวลงแต่ปีการผลิตนี้ คงเป็นเรื่องที่เราต้อง ยอมรับว่า ท่านที่มีผลผลิตที่จะเก็บเกี่ยวในเดือนเมษายน ถือว่าเป็นรุ่นที่มีราคาสูงสุด เพราะมีปริมาณที่น้อยมาก เราลองย้อนกลับไปดูครับว่าปีการผลิตนี้มันเกิดความแปลกแตกต่างอย่างไร ทุเรียนสายพันธุ์เบญจพรรณอย่างเช่นกระดุม ก็ ไม่ค่อยจะออกดอกหรือออกดอกน้อยมาก นี่คือเรื่องแรกที่เราต้องรับทราบ ในเมื่อกระดุมเนี่ยจะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ปลายมีนาคมต้น ก็ไม่มีหรือมีน้อยมาก ท่านที่มีก็จะได้รับส่วนต่างราคาที่สูงสุด มีบางท่านถามว่าถึง300บาทไหมมีโอกาสครับ ในส่วนของประเด็นต่อมาหมอนทองเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนเลยนะครับว่าหมอนทองในส่วนของทุเรียนซึ่งเป็นพันธุ์เศรษฐกิจเนี่ย เราจะเห็นภาพครับ กลุ่มผู้ทำสารก็จะประสบความสำเร็จ ขณะนี้ ทุเรียนรุ่นแรกอยู่ในระยะผล การพัฒนาของผลอาจจะเป็นไข่ไก่ไข่ห่านอะไรก็แล้วแต่นะครับรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่จะได้รับราคาสูงสุด และ ส่วนที่อยากจะนำเรียนก็คือปริมาณนั้นมีน้อยมากรุ่นที่จะทำการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ปลายมีนาเดือนต้นเมษายนตลอด ทันทีมีรุ่นนี้ก็คงจะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ ค่อนข้างจะมีราคาสูงสุด และรุ่นนี้ก็จะบานอยู่ในเดือนพฤศจิกายน ทีนี้มาดูรุ่นที่2ครับ รุ่นที่2นั้นเราจะเห็นภาพว่าจะมีทุเรียนบาน อยู่ในกลุ่มใหญ่ พอประมาณ ก็คือในเดือน ธันวาคม ในเดือนธันวาคมนั้นก็จะมีอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งก็ยังมีปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยมาก และรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นส่วนที่จะได้รับส่วนต่างของราคาที่สูงสุดเช่นเดียวกัน ถัดมาถ้าจะถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือรุ่นที่เริ่มบานตั้งแต่เดือนมกราคมต้นเดือน และดอกทุเรียนนั้นก็จะบานยาวไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก แต่จะแบ่งเป็น2รุ่น คือรุ่นที่บานต้นเดือนมกราและรุ่นที่จะมาบานในช่วงนี้ คือเดือนมกราคมปลาย เท่ากับว่ารุ่นนี้จะมีปริมาณพื้นที่อยู่ในระดับน่าจะประมาณสัก 50% ของพื้นที่ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่มาก ตอนแรกนั้นเราก็ประเมินไว้ว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสัก 35 หรือ 40% ตอนนี้ก็ถือว่าตัวเลขนั้นเพิ่มขึ้น คือมีปริมาณดอกเพิ่มขึ้น แล้วก็บานกันเป็นชุดใหญ่ทีเดียว นี่คือรุ่นใหญ่นะครับที่ หลายท่านจะถามว่าอ้าวแล้วตอนนี้มันอยู่ในระยะไหน ก็คืออยู่ในระยะผลอ่อน จะเป็น ไข่นกกระทานะครับ จะเป็นลูกหมาก ส่วนรุ่นถัดมาก็จะเป็นหางแย้ไหม และรุ่นถัดมาที่ เวลานี้ก็คือกำลังเริ่มดอกหอมกำลังจะบาน แล้วกำลังจะปัดดอกในสัปดาห์ หน้าถัดไป ฉะนั้น ในประเด็นคำถามก็คงถามในเรื่องของ ปริมาณ ก็ต้องยอมรับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นต่อเนื่องรุ่นยาวเลยนะครับ ของภาคตะวันออกเรา ในส่วนของปริมาณก็ถือว่ามีปริมาณเพียงพอต่อกระบวนการส่งออก สิ่งหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะถามเพื่อเป็นข้อคิดแนวทางว่าเอาแล้วสถานการณ์การตลาดจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับมาดูครับว่า ในเมื่อทุเรียนรุ่นแรกที่เป็นผลโตแล้วมีปริมาณน้อยมาก รุ่นที่2จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือน เมษายน ก็ยังอยู่ในปริมาณที่น้อย พอมารุ่นที่3คือเดือนพฤษภา นะครับ เดือนพฤษภาคม ในส่วนของเดือนพฤษภาคมตลอดทั้งเดือนเนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงปริมาณ ก็มีถือเป็นปริมาณมากสุด แต่เราจะต้องย้อนกลับไปดูครับว่าณเวลานี้ภาคตะวันออกเราเนี่ยจากข้อมูลจากทางคุณธรรมรัตน์ชัยพฤกษ์อโกรเทคขุงก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยปริมาณลงของเราในภาคตะวันออกเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับจาก500เป็นถึงประมาณเกือบ800ลงที่จะรองรับ ในแต่ละลงนั้นก็เชื่อว่าจะต้องใช้ปริมาณ ศักยภาพในแต่ละวันเนี่ยน่าจะต้องได้1ตู้คอนเทนเนอร์ใน1ตู้คอนเทนเนอร์ก็จะใช้ทุเรียนอยู่ที่ประมาณวัตถุดิบก็ประมาณ20ตัน ซึ่งนั่นหมายความว่า เราหรือโรงนั้นจะต้องใช้ทุเรียนที่วันละ 16,000 ตัน ใน 16,000 ตันเนี่ย ในเวลา20วันนะครับ ก็เท่ากับ 32,000 ตันก็เท่ากับ 320,000 ตัน เท่ากับว่าทุเรียนในชุดนี้ การเก็บเกี่ยวการรวบรวมการส่งออกก็ถือว่า ผ่าน ตัวเลขทั้งหมด คือในช่วงที่ชุกที่สุด ก็มีประมาณ 360,000 ตันแต่ว่าเราจะมีหัวมีเก็บเกี่ยวไปแล้วเขาบอกว่าทุเรียนในภาคตะวันออกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ประมาณ 500,000 ตัน ถ้าเกิดสภาวะไม่มีการออกดอกต่อจากนี้ไป ก็เท่ากับว่าปริมาณทุเรียนเหล่านั้นอยู่ในระดับที่น้อยไม่พอเพียงพอต่อการส่งออกพี่น้องเกษตรกรก็ไม่น่าจะไปกังวลเพียงแต่ว่าในช่วงที่เราควรจะรับรู้ก็คือ ในช่วงของ การตลาดเนี่ยถ้าทุเรียนที่เข้าสู่ตลาดมาก แล้วบรรดาผู้ประกอบการหรือล้งเนี่ยทำไม่ทันเขาก็จะบีบราคาลง ซื้อให้น้อยลง โดยการกดราคาลง แต่ในทางกลับกัน ถ้า ลงหรือบรรดาผู้ส่งออกผู้รวบรวมมีศักยภาพนำทุเรียนของเราเข้าสู่ระบบแล้วระบายสินค้าออกไปได้ทันเวลา สถานการณ์ราคามันก็จะนิ่ง เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝากเรียนว่าเราก็คงจะต้องหันกลับมาดูในเรื่องของแนวทางการผลิตการทำคุณภาพกันไป แล้วก็มีผู้ค้าหรือคู่ค้า เขาเรียกว่าเป็น ลักษณะของเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายมาดูประเด็นต่อมาแล้วทุเรียนขาดหายไปไหน เดิมนั้นสิ่งที่ผมได้นำเรียนแล้วครับว่าเราคาดการณ์ว่าในการออกดอกของทุเรียนชุดใหญ่ต่อมาเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณกลางเดือนมกราคมและ ขณะนี้เนี่ยนะครับก็ต้องนำเรียนตรงไปตรงมาว่าสถานการณ์การออกดอกของทุเรียนที่กลางเดือนมกราคมก็ออกมาแค่เพียงเล็กน้อย พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็บอกว่ามันออกมาตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยคือไม่มีปริมาณอาจจะมีปริมาณบางต้น เพราะฉะนั้น เท่ากับว่าตัวเลขที่จะเพิ่มขึ้นจากปริมาณทุเรียนในรุ่นหลังคือออกดอกเดือนมกราเก็บเกี่ยวเดือนมิถุนาขณะนี้ก็ น้อยลงมาอีก ยังไม่ใช่เป็นรุ่นใหญ่ครับเพราะฉะนั้น จึงอยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีดอกทุเรียนที่ออกตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเป็นต้นไป ท่านจะเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วว่าในเมื่อมีปริมาณน้อยสถานการณ์ราคาก็จะโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน และ จากการที่ผมเองมีการสำรวจในส่วนหนึ่งจากข้อมูลส่วนหนึ่งพบว่า ยังไม่สามารถสรุปได้เลยครับว่าทุเรียนส่วนที่เหลือ ในพื้นที่อีก20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะออกดอกได้หรือไม่ จากสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศเราก็หวังว่าอากาศเย็นกระแสลมแรงชุดนี้นะครับที่กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้ในช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยน่าจะมีผลต่อการส่งเสริมการออกดอกในเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ ถ้ามี เราก็จะรีบติดตามสถานการณ์และก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปสรุป คือท่านที่จะมีทุเรียนชุดนี้ที่ออกดอกตั้งแต่กลางเดือนมกราคม ท่านก็จะได้รับส่วนต่างในด้านของราคาเพราะว่ามีปริมาณที่น้อยมาก ส่วนท่านที่ได้ไปรับข้อมูลจากแหล่งอื่นๆนะครับว่าขณะนี้มีดอกแล้วมีอะไรแล้วพี่น้องเกษตรกรครับเราต้องยอมรับอยู่อย่างว่า ในเมื่อจะมีดอกหรือจะมีผลผลิตมันก็ไม่สามารถที่จะไป ดูแลจัดการควบคุมอะไรได้หรอกครับก็เหมือนต่างประเทศนะทุกคนก็จะโพสต์อย่างนั้นโอ้โหเวียดนามตรงเป็นตรงนั้นออกดอกอย่างนั้นน่ากลัวอย่างนี้เราแค่เป็นหน้าที่ผู้ผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพ ผลกระทบไม่มีแน่นอนครับ ส่วนของทางภาคใต้เองนะครับ ทางภาคใต้เองเราก็ต้องเข้าใจว่าตะวันออกเราเลื่อนมาเดือนหนึ่งภาคใต้ก็จะต้องเลื่อนออกไปอีกเป็น1เดือนเพราะฉะนั้นภาคใต้ที่เคยออกดอกในเดือนกุมภาก็จะต้องไปออกที่มีนา ที่เคยออกดอกมกราก็จะต้องไปออกกุมภาอาจจะมีหลุดออกมาบ้างก็จะเป็นเพราะตลาดในท้องถิ่นเท่านั้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกเราก็คาดหวังว่าในส่วนของสถานะอากาศในช่วงปลายเดือนมกรานี้ น่าจะมีผลต่อการส่งเสริมการออกดอกในชุดเดือนกุมภาพันธ์ต่อไป ถ้ามีข้อมูลคืบหน้าก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบต่อไปครับ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500-800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ปัญหามอดเจาะต้นทุเรียนจะหมดไปหากท่านใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน นวัตกรรมใหม่ สูตร 2 พลังบวก ออกฤทธิ์ดูดซึมตาย กินตาย ถูกตัวตาย และไอระเหย ฟอสตาทรีน ฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดมอดเจาะลำต้น หนอน เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง และแมลงปีกแข็งในทุเรียน ได้ครบจบทุกปัญหาแมลง อย่าลืม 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 ใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำ 100% พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า 20 ปีไฮพาวเวอร์ 5 25 30 สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดีสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ 15 15 15 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตให้อย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไซโฟแคลมาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า
ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง 15%ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน 2000 ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวันเคมีเกษตรจำกัดเอราวันเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ไฮแมกคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแมกฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแมกใช้ไฮแมกฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแมกจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแมกเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ปัจจัยเหล่านี้ก็จะมีส่วนสำคัญนะครับทั้งในด้านส่งเสริมการเจริญเติบโตทั้งในด้านสนับสนุนและที่สำคัญก็เป็นเรื่องของการปกป้องคุ้มครองไม่ให้ผลผลิตเสียหาย มาดูประเด็นคำถามที่ยังคงตกค้างและสอบถามผ่านมาทางช่องทางของ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีประเด็นนะครับ แต่กรณีที่ผมได้นำเสนอประเด็นคำแนะนำในเรื่องของการใช้กำมะถันกับมังคุด ประเด็นคำถามก็คือว่าแล้วจะใช้อัตราเท่าไหร่ คือเรื่องนี้นี่นะครับ จะ เป็นคำตอบในเชิงเทคนิคการจัดการเลย ใช้เมื่อไหร่ใช้อย่างไรและผลของการใช้เป็นอย่างไรอัตราที่เราใช้กำมะถัน เราจะใช้ที่300กรัมต่อน้ำ200ลิตร ในกรณีของการใช้กำมะถันนั้น ความต้องการหรือเจตนาสำคัญคือการไปป้องกันทั้งแมลง ทั้งเชื้อราที่จะมาเกิดขึ้นกับ มังคุด แต่ว่าเราจะใช้กับมังคุดเมื่อไหร่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กับมังคุดที่ผลโตแล้ว โดยเฉพาะในช่วงอายุประมาณ60วันหลังจากดอกบานนะครับหรือพูดกันง่ายๆว่าเดือนสุดท้ายก่อนการเก็บเกี่ยวก็จะดีเพราะว่า ก่อนการเก็บเกี่ยวมังคุด1เดือนเนี่ยเราหรือ20วันสิ่งที่เราต้องระมัดระวังและเราควรจะงดเว้นก็คือเรื่องของการใช้สารเคมี สารเคมีเหล่านั้นที่เขาให้ความสำคัญมากก็จะเป็นในกลุ่มของสารกำจัดแมลงนะครับจะเป็น อะบาเมกตินจะเป็นไซเปอร์เมทิลหรือจะเป็นในกลุ่มของสารกำจัดแมลงอื่นๆก็แล้วกัน อันนี้คือตัวที่ไม่อยากจะพูดถึงนะครับอย่างเช่นโอเมโทเอต ตัวต่อมา ที่เขาให้ความสำคัญคือกลุ่มเชื้อราจะเป็นคาร์เบดาซิม อันนี้เป็นตัวปัญหาสำหรับปลายทางประเทศจีน เพราะฉะนั้นในการใช้สารกำมะถัน เราก็สามารถที่จะใช้ได้ในเดือนสุดท้าย ที่ผมอธิบายว่าเป็นการสร้างนวลเทียมทั้งป้องกันคือไปยึดพื้นที่ไว้ไม่ให้เชื้อราเกิดไม่ให้แมลงมาทำลาย ประการต่อมา ในลักษณะของการพ่นเนี่ยเราพ่นพร้อมปัจจัยอื่นๆได้ไหมตอบได้ครับจะเป็นกลุ่มปุ๋ยทางใบจะเป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจะเป็นอะโทนิกจะเป็นกลุ่มอะมิโนเราสามารถที่จะร่วมใช้ได้ ทั้งสิ้น สิ่งที่เราคงระมัดระวังคือสารกำจัดแมลงที่เราไม่ควรใช้ร่วมนะครับก็คือ อะบาเมกติน ไม่ควรใช้กับกำมะถันหรืออีบาเมกตินเบนโทเอตก็ไม่ควรใช้ร่วมกับกำมะถัน สารกำจัดแมลงในกลุ่มน้ำมันก็ไม่ควรใช้เพราะฉะนั้น ในช่วงจังหวะของการใช้นั้นก็จะเป็นเทคนิค ผมย้ำว่า ในระหว่างเดือนที่1เดือนที่2ผลอ่อนเราก็ใช้สารกำจัดแมลงไป เพราะศัตรูพืชเขาระบาดรุนแรงแล้วผิวเขายังอ่อนแอ แต่ถ้า ผิวเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว และเป็นเดือนสุดท้าย ก่อนการเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวมังคุดนี่นะครับ เราต้องเข้าใจว่า คุณภาพใบดี ผลไม่ดกเกินไป 95 วันก็เริ่มเก็บเข้าสายเลือดแล้ว แต่ถ้าคุณภาพใบไม่ดี ผลดก อาจจะต้องไปถึง120 วันจึงจะเข้าสายเลือด ผลผลิตน้อยสุกแก่ไวผลผลิตมากสุกแก่ช้ามันเป็นหลักการธรรมดาของไม้ผลเพราะฉะนั้นคนที่ไปกำหนดวันชัดเจนไม่ใช่เลยนะครับเป็นเรื่องที่เป็นสถิติกลางๆเท่านั้นไม่ได้สามารถกำหนดได้ 100% เช่นนั้น ทีนี้เราก็จะให้ไปที่ผลโดยตรง การพ่นไปบำรุงที่ใบและผล เราอาจจะต้องใช้ปัจจัยเพิ่มขึ้นแต่ก็เป็นการปฏิบัติงานโดยสะดวก เพราะฉะนั้นในคำถามที่ถามว่าใช้อัตราเท่าไหร่คือ300 กรัมร่วมกับปัจจัยอื่นๆได้ยกเว้น อะบาเมกตินอีบาเมกตินเบนโทเอตสารกำจัดแมลงในกลุ่มน้ำมัน ไม่ควรผสมร่วมกันและท่านถามว่าเอาแล้วอย่างสารเคมีที่ผสมได้ก็อย่างเช่นคาร์บาริลหรือเซฟวินเราก็สามารถผสมได้นะครับแล้วก็ใช้ไปในช่วงที่เราจะกำจัดมดก่อนการเก็บเกี่ยวร่วมกับกำมะถันก็สามารถใช้ร่วมกันได้เช่นเดียวกันนี่คือเทคนิคการใช้ถามว่ากำมะถันมีผลต่อการส่งออกไหมก็ไม่มีผลตกค้างอะไรเพราะเขาเป็นธาตุอาหารเวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ